ก็เลี้ยงไปขายไปเรื่อยผู้เราก็ขายตัวเมียเราก็เอาไว้
อืม เริ่มต้นนั้นตอนนั้นเลี้ยงกี่ตัวครับ
สองตัว
สองตัว ซื้อมาเท่าไหร่ตอนนั้นจำได้ไหม
ถูกได้ซื้อมาตัวสองตัวนะมันสองหมื่นเก้าถูกตอนนั้นซื้อมาถูก
อ๋อสองตัวสองหมื่นเก้าก็ขยายไปเรื่อย
ขยายเรื่อยแล้ว
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง WasanNoy Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่คอกวัวของคุณลุงศักดิ์นะครับ ไปดูประสบการณ์เล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวของคุณลุงศักดิ์ไปชมกันเลยครับ
ลุงศักดิ์
คุณลุงศักดิ์นะครับนี่คุณลุงศักดิ์ตรงนี้เขาเรียกอะไรเอ่ย
นั้นพระนอนครับ
อ๋อ วัดพระนอน
บ้านพระนอน
วัดพระนอน
ตำบลพระนอน
ตำบลพระนอน อำเภอเมืองเนาะ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ใช่ครับ
หมู่แปด
เลี้ยงวัวมาสี่สิบตัว เลี้ยงมานานหรือยังครับเนี่ย
สองสามปีเลี้ยงไปขายไป
ยังยังยังเพิ่งเริ่มเลี้ยงใช่ไหมมันยังไม่นาน
นั่นนะสามปี
อ๋อ ซื้อมาเท่าไหร่ตอนนั้นจำได้ไหม
ถูกได้ซื้อมาตัวสองตัวนะมันสองหมื่นเก้าถูกตอนนั้นซื้อมาถูก
อ๋อสองตัวสองหมื่นเก้าก็ขยายไปเรื่อย
ขยายเรื่อยแล้วเพราะนั่นได้ลูกมันขายตอนนั้นงอกขึ้นลูกมันตัวเดียวสาว
ซื้อตัวเมียมาทั้งสองเลยครับ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็น่าขนาดนั้นผมขายพอมันขึ้นผมขายไอ้ตัวเขียวที่เชียร์ด้วยสามหมื่น
ครับ
ตอนนั้น
แล้วมีซื้อเข้าไหม
ฮะ
จากสองตัวมีซื้อเข้าไหม
ที่เข้า
ซื้อเข้าเรื่อยเหมือนกัน
เข้าแม่ละตัวสองไอ้สองตัวสามตัว
อ๋อ
ตัวไหนไม่ดีที่เข้ามาไม่ถูกใจแล้วก็ขายออก
อ๋อ
ขายออกงัวมันให้ลูกห่างเราพอเอาลูกอ่ะลูกห่างอย่างสามปีสองตัวแล้วก็ไม่เอาไว้ขายเอาว่าปีละตัวละตัวอย่าง
อืม
ถึงปีแล้วก็ตกมาถึงปีแล้วก็ตก
เลี้ยงมาสองปีแล้ว
สามปีแล้ว
สามปีแล้ว เขาซื้อซื้อเข้าเรื่อย ก็ขายออก
เข้าเรื่อย อ่ามันไม่ตัวไหนไม่ดีแล้วก็ขายออก
อืม ครับผม
ตัวไหนดีก็คัดเอาไว้ทำแม่พันธุ์เลี้ยงไปเรื่อยๆเดี๋ยวที่เดี๋ยวที่
ส่วนมากจะเหลือแม่พันธุ์ไว้
อ่าแม่พันธุ์เอาไว้แม่พันธุ์ก็จะว่าตัวไหนไม่ดีแล้วก็เอาออกอีกอะ
ครับ อืม จะมีปัญหาเรื่องผสมไหมครับ ที่เนี่ย
ไม่มีครับผมไม่มีไม่ได้ผสมกับใครเลย
อืม
ทับแล้วก็แล้วเลยตัวไหนเป็นจัดมันก็ทับติดเลย
อ๋อ คือใช้ใช้พ่อพันธุ์ตอนนั้น
ครับ
ในการทับ
ครับสองตัวนั่นแถวนี้เขาผสมกันแถวในบ้านเนี่ยแต่ผมไม่เอาผมไม่
อืม
ผสมมาไม่ติดผมก็เสียตังค์ไปแล้วพันหนึ่ง
ครับ
เขาบอกบางบางครั้งสี่ตัวสี่เที่ยวไม่ติดสี่พันแล้วเสีย
อืม ครับผม
ก็งัวมดลูกไม่ดีอย่างนั้นนะอันนี้ก็
อาศัยอาศัยทับพ่อพันธุ์เอา
ครับอ่าพ่อพันธุ์เราทับแล้วมันผ่านเลย
อืม
ไอ้อย่างนั้นเขาล้วงอ่ะใช้เหล็กใช้อะไรมันก็ระบมมันไม่ค่อยติดนะ
อืม แล้วเวลาคลอดล่ะครับ
คลอดมันก็คลอดมันเอง
ไม่ไม่ได้ช่วยอะไร
ไม่เชื่อ
ไม่มีปัญหาเรื่องการคลอดเนาะ
ฮะมันก็นอนมันปวดแล้วมันก็นอนเดี๋ยวมันก็ไหลมันนั่น
อ๋อ
ถ้ามันออกมาได้จริงเป็นงัวสาวแล้วก็ค่อยช่วยมันช่วยดึงช่วยอะไร
อ๋อ
พวกหัวโผล่ตีนโผล่เราค่อยๆดันดึงมาพอมันเบ่งแล้วก็ดึงออกแล้วมันก็ไหลออกมาเรื่อยเดี๋ยวแม่มันก็เลี้ยงมันเอง
อืม
แห้งมันก็ลุกที่นม
แล้วโรคระบาดล่ะครับคุณลุง
ฮะ
ที่นี่มีโรคระบาดมาถึงไหม
มีเมื่อปีกายไปก่อนปีกายไอ้โรคไอ้ลำปีลำเปออะไรอะ
ครับ ที่คอกเราติดไหม
ผมก็เป็นเป็นตัวสองตัวผมก็ฉีดยา
อืม
ซื้อยากรมปศุสัตว์มามาฉีด
เขาให้มาเหรอครับ
ซื้อของผมไปซื้อตลาด ผม
อ๋อ ซื้อมาจำได้ไหมราคาเท่าไหร่
แล้วฉีด
ขวดหนึ่ง หรือขายเป็นแพ็ค
เขาขายเป็นขวดผมลูกชายไปซื้อได้ยังไงกันผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
แล้วก็กรมปศุสัตว์ก็มาช่วยฉีดให้
อืม
ฉีดหมดทุกตัวเลยเราฉีดตัวไหนมันเป็นมากๆเราก็ฉีดเราก่อนเรารีบฉีดฉีด
ครับ
แต่ผมก็ไม่ได้เป็นมากมายอะไรชาวบ้านก็เป็นกันเห็นก็ตายกันเยอะแยะ
อืม
ผมไม่ได้เป็นเยอะฉันตุ่มๆมาผมก็รีบฉีดฉีดเลย
มันอาจจะเป็นเพราะว่า คอกเราด้วยละมั้ง
พวกผมเปี้ยงผมเอี่ยมนะมันไอ้พวกพ่อค้าเขาซื้อมาเป็นโรคมาตลาดนัดมันติดมา
น่าเห็นไหม ใช่ คือตามหลักไอ้โรคพวกเนี้ยมันเกิดจากแมลงวัน แมลงปีกแข็ง
ครับครับ
ยุงอะไรเงี้ย
มันติดที่โน่นมาก็บินมาตอมอะไร
ใช่ครับ แต่ถ้าคอกเราสะอาดมันก็
นะฮะ
ลดปัญหาพวกนี้เยอะเลยนะ
ไม่ค่อยเป็นครับผมไม่เป็น
บางคอกเป็นแล้วเป็นอีก เป็นแล้วเป็นอีก
พวกเฟ้อลมนอนชมขี้ชมเยี่ยว
ใช่ ใช่ครับ
ผมแจ้งผมขนขี้ผมกวาดมันเกลี้ยงเลย
ใช่ ใช่ครับ ถ้า ถ้าคอกสะอาดมันก็จะไม่เป็น
ครับ เป็นกันทุกบ้านเลยแต่ผมเป็นน้อยเขาเป็นไม่กี่ตัวแล้วผมก็หายเยอะเนาะไม่เยอะครับผมเป็นไม่กี่ตัว
อืม อืม ไม่ผ่านมาไม่มีล้มตายนะครับ
ไม่มีครับผมไม่มี
ไม่มี ใช้ได้เลยล่ะ เลี้ยง
เพราะคอกผมสะอาด เรียนผมก็ปิดมุ้งของผมกวาดเข้าปิดมุ้ง
อืม
เดี๋ยวที่จ้า
ตลาดเนี่ยก็คือเป็นพ่อค้าคนกลางมารับซื้อ แล้วเราจะขายก็คือเรียกเขามา
เขาก็มาถามซื้อแล้วก็ขาย
อืม ก็ปล่อยทุกตัวไหมครับทีเนี้ย
ปล่อยจะได้ราคาปล่อย
ใคร ใครถามก็ปล่อยนะครับ
เลี้ยงขาย
อ๋อ
บอกถ้าได้ราคาพอควรเราก็ขาย
ราคาตรงใจกันก็ปล่อยกัน
อ่า เขาก็ต่อเราเราบอกก็เมื่อตัวสี่ห้าหมื่นเขาบอกต่อถ้าสามหมื่นกับสี่หมื่นกว่าถ้าได้แต่พอหยวนเราก็ขายกันไป
อืม อื ม ครับ ครับ
ใกล้ลวด
จะวัวแดงเยอะนะครับเนี่ย
ครับคัดเอาแดงๆเอา
ช่วงนี้ช่วงนี้เขาเล่นวัวแดงกัน
ครับมาแดงราคามันดีหน่อย
ราคามันจะดี
แต่ช่วงตกไม่ว่าแดงว่าขาวราคาตกตก
พอๆกัน
พอการตีตีเนื้อหมดอ่ะ
<chuckles> ครับ
แต่ถ้ามันขึ้นสู้แดงไม่ได้แดงโอ้โหตัวน้อยๆนี่สามหมื่นสี่หมื่นสองหมื่นเนี่ยลุนๆๆอย่างเงี้ย
อืม ครับ เรื่องถ่ายพยาธิได้ถ่ายไหมครับเนี่ย
ผมฉีดยา
หรือปล่อยธรรมชาติใช้ฉีดยาเอา
ชอบฉีดเอา
อ๋อ
ใช้ฉีดพยาธิฉีดบำรุงอะไรอย่างนั้น วันไหนผมผอมจัดแต่ถ้าลูกอ่อนผมผอม
ให้หมอเขามาฉีดหรือว่าเราฉีดเอง
ผมฉีดเองกัน มีกรม
มันมีเยอะเนาะ
ครับ
มีเยอะเราก็ต้องฉีดให้เป็น
เขายุ่งเขาไปหัวเขาเราก็ฉีดของเราเองได้มั่งแล้วก็ฉีด
อืม
เราไปวานเขาอย่างเดียวไม่ได้หรอก
ครับ
เดี๋ยวไปยังไม่แห้ง
เราต้องฉีดให้เป็น ไอ้ยงไม่ได้หยุดแล้วก็เขาใครเนี่ยหมู่หกนู่นใครก็โทรก็โทรเขาก็มีงัวด้วยเขาก็เหนื่อยเขา
อืม
ไปก็ไม่ได้ให้ค่าจ้างค่าน้ำมันรถเขาเล็กอะแบบ หวานกันเฉยๆรู้ว่าเขาเป็นหมอปศุสัตว์
อย่างตัวผู้สองตัวที่มันอยู่ด้วยกันมันไม่ขวิดกันเหรอครับ
ของผมไม่สู้กันอ่ะ
นะ
อ่าไม่คุยกัน
บางคอกนี่อยู่ด้วยกันไม่ได้นะ
ไม่ได้เลย ไม่ได้
บางคอกนี่
นี่มันโตมาด้วยกัน
อ๋อ
ผมไม่คุยกันไม่สู้กัน
ครับ
มันเริ่มมันเริ่มจะทับงัวได้มันก็สู้กันเหมือนกัน
ไอ้จน
อ๋อ
แต่มันแพ้กันแล้วไม่เอาเลย
แต่เขาเขาแดงดีนะตัวผู้นะ
นี่ผมซื้อมาตัวน้อยๆเนี่ยผมซื้อเขามาไว้ทำพ่อนะหมื่นห้าเท่าเท่าลูกงัวตัวน้อยนั่นน่ะตัวแดง
ลูกงัวซื้องัว
อ๋อ
เท่าตัวแดงน้อยเนี่ย
ครับครับ
ซื้อเขามาเลี้ยงต้อยเอาอ่ะ ก่อนผมไม่มีพ่อ
ตั้งแต่ตะกอเล็กๆกันนะนะ
อ่ากำลังกินนมน้อยๆนะสามเดือนสี่เดือน ผมก็เลี้ยงผมเป็นพ่อนี่ไง เนี่ยผมค่อยให้มาถามซื้อผมบอกไม่ขายเอาไว้ถ้าพ่อเลี้ยงตั้งงวดกินนมแล้วอ่ะ
<laughs> เอาไว้ทับเนาะ
อ่าไว้ทับไปโอ้ลำบาก
วัวเรา
ถ้าเราไม่มีพ่อนี่โหเป็นสัตว์ที่เราจะไล่ฝูงไปหาเขาก็ไปลำบาก
ครับ
เขาไม่เข็นมาทับให้เราแล้วเขามีฝูงกันทั้งนั้นน่ะ
อืม
เนี่ยนี่เขามีกันทุกคนแล้วมีพ่อ
ทับเป็นหรือยังครับเนี่ย
เออได้ลูกมันหลายตัวแล้ว
อ๋อ
งัวสองปีกว่าแล้ว
ครับครับ
สองปีนี่มันกระทับแล้ว เนี่ยทับไว้ท้องท้องเยอะเลยตัวเนี้ย ไอไอไอตัวนู้นนะแดงๆเนี่ยลูกไอตัวนู้น
ครับ
อ่าตัวนู้นทับก่อนไอ้นมอายุมากกว่า
อืม
ทีนี้ปีนี้ปล่อยปีนี้ทับท้องไปหลายตัวแล้ว
ครับ
มันพันหัวโลนไง
อ๋อตัวตัวผู้นะ
อ่าไม่มีผมไม่มีเขา
อ๋อ ที่มันพันหัวล้วนก็คือเก็บไว้เอาไว้ขยายพันธุ์
แพ้ อ่า แย่งเขาตัวน้อยหมื่นห้าครับนิดเดียวจะยังว่าเลี้ยงต้อยมาจนมันทับหัวได้เนี่ยจะเอาลูกมัน
ปกติก็เลี้ยงไล่ทุ่งอย่างนี้ครับ ต้องเช่าพื้นที่เขาไหม
แล้วผมเช่าอย่างไร่ละพันละพัน
เช่าไปกี่ไร่ครับ
หลายไร่ทั้งทางฝากถนนนั่นก็มี
อ๋อ
ในนี้ก็มีแต่ผมไม่ได้ไปเลี้ยงตอนนี้ผมเหยียบเด็กกินเก็บลูกชายเข้ามาจากกรุงเทพเขามาเกี่ยวยาผมไปปั่นจะไปแล้วไปวัดเชียงไก่อ่ะ
อืม ครับ
ไปเมื่อกี้เนี่ย ว่าทำกินอะพ่อเดินไม่ไหว
แต่พื้นที่ตรงนี้มันก็อยู่ได้นะ
ได้ผมแค่ปั่นวัน
มีหญ้ามาสักหน่อย
สองคันรถ
ครับ
ก็อยู่ได้นักขวางผมก็มีช่วย
เพราะมันก็มีหญ้าให้เล็มของมันอยู่
เล็มมันหมดนี่มันก็เดินเล็มเล็มตอนบ่ายก็ทิ้งให้มันกินหมด
อืม
น้ำผมก็ เปิดได้แทงใส่วงไว้ให้
สบายเลย เลี้ยงวัวแบบสบายๆเลยนะ
มันก็มันก็เหนื่อยพักเดียว
ครับ
ถ้าเดินทั้งวันไม่ไหวหรอก
อืม
เราไม่โน้มอย่างเงี้ยเรามันไปไหนก็ต้องไปนะของเขาทั้งนั้นไปกินก็เสียของเสียตังค์อีก
เสียตังค์ให้เขาอีก
เนี่ยเนี่ยเขาพูดเขาติดอย่างว่าผมผมว่าเส้นเดียวนี่ผมยังอยู่ผมได้ไฟผมวิ่งรอบ
อืม เขาไม่เขาไม่กระโดดข้ามเลยเนาะ
มันมีไฟ ฮะมันมีไฟมันกลัวมันรู้
ครับ
มันจะเข้ามามันจะดมก่อนทำ ถูกจมูกมันไม่มันไม่ไม่ไม่ไป
อืม มันมัน
ถ้าไม่มีไฟแล้วไปแล้วรึบ
มันเคยโดน
อ่าโดด
บางข้อในกระโดดเลยนะต่ำๆอย่างเงี้ย <laughs>
โดดใช่ ห้ามเลยนะ นี่ผมไม่เข้า
อืม เขาเคยอยู่ตรงไหนเขาอยู่ตรงนั้นแหละเขามีกินนะนะ
แล้วอิ่มกินน้ำเขาก็นอนลม
ครับ ตัวเมียด้วยนะ ตัวนี้หกเดือนนะครับเนี่ย
ฮะ
ตัวเด็กๆเนี่ย
ประมาณแปดเดือนเก้าเดือน
ตัวนี้แม่เขาเหรอครับ
เอ้ยหัวนางน้อย
อ๋อ
แม่มันขายไปแล้ว
อ๋อ
โอ้ประมาณเก้าเดือน
อย่างตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ ตั้งไว้ในราคา
ตัวนี้ผมเลี้ยงต้อยไว้ตัวนี้ผมไม่ขาย
อ๋อ
เลี้ยงกินนมผงจะเล็ก
อ๋อ เลี้ยงเขามา
ตั้งแต่ออกจากท้องแม่เลยแม่เขาไม่เอาก็
อ๋อ
ชงนมเลี้ยงจะเลี้ยงเด็ก
ดีนะเขาไม่เป็นอะไร
ไม่เป็น
ก็ดี
นุ่นน้องไอ้จวงนุ่น
ใช้นมอะไรเลี้ยง
นม ผง นมผงใหญ่กระสอบใหญ่ละสองพันกว่า
อ๋อ ของเด็กเหรอครับ หรือของวัว
วัวเลยครับ
อ๋อ
นุ่นไอ้จวงน้องมันก็เหมือนกันแหละ
อืม
นั่นแหละไปยืนตรงนู้นนะ
อ๋ออ๋อเห็นแล้วครับ
ออกแล้วแม่เขาไม่เอาแล้วผมโมโหแม่
ก็เลยขายแม่เลย
ขายไปเลยไม่เลี้ยงสองตัวแล้วกันลำบากอ่ะ
<laughs> ครับ
นั่นยังกินนมอยู่ตรงนั้น
อืม
น้องนี่ น้องไอ้ตัวเนี้ย ถ้าออกแล้วไม่ดูแลลูกไม่เลียไปยิบเลยไม่มาแงะมามอง
อืม
ให้โอกาสว่าจะเอาอีกตัว เผื่อจะเลี้ยงลูกออกมาก็เหมือนกัน
แต่แม่ตัวนั้นตัวใหญ่นะครับนะ
ฮะ
แม่ตัวนั้นนะหัวโล้นปะนะ
โอ้ย ตัวนั้นจะออกแล้วเดือนหน้าก็ออกแล้ว
อืม
ออกลูกแล้ว
ปล่อยไหมตัวนั้น
ตัวนั้นก็ปล่อยเขาให้หกหมื่นทีลูกชายมาไม่ทัน
อืม
เขาจะเอาหัวโล้นแล้วก็ทองจะออกแล้วเขาก็หวังลูก
ครับ ร้อยสี่สิบบวกเห็นไหมนะ
ฮะ
ความสูงของเขา
ก็ไม่รู้ราคานะ นี่ยังไง ความสูงยังไง
ความสูงร้อยสี่สิบบวก
อ๋อความสูงเนี่ย ได้ฮะ
ได้น่าจะได้เนาะ
ได้
สวยนั่นนะ
สวย ตัวนี้ผมขายลูกไปสามหมื่นลูกเท่าตัวนอนเนี่ย
ครับ
เนี่ยลูกตัวที่สองกำลังกำลังทองจะออก
มีตลาดก็หารุ่นนี้เลย
อ่า
ล้นๆนะ
บำมันแท้ๆเลย
ครับ
ไม่มียุบไม่มีอะไรสักใคร
มันอ้วน
อ้วน
บราห์มันมันจะอ้วน
อ่ามันกินเก่ง
ไม่เหมือนฮินดูฮินดูมันจะสูงโย่ง สูง
โย่งมันก็สำหรับตัวมันอ้วนมันก็เหมือนจะไม่อ้วน
ครับ ใช่
นี่ก็บำมันเนี่ยนี่
ครับ
นี่นี่ก็ทอง
ไอ้หัวโล้นนี่สวย
สวยนั่นแหละเขามาให้หกหมื่นแล้วลูกชายมาไม่ทันบอก ขายขายเลี้ยงขายต้องขายเขาให้แล้วต้องขาย
อืม
นี่บอกผมเป็นคนเลี้ยงให้ลูกชายผมขายไม่ได้
อืมอืมต้องต้องฟังราคาก่อน
ให้จะ เขา ต้องคุยกับเจ้าของเขา
อืม
ก็เลี้ยงให้ลูกกันแหละเขาก็ให้แล้วขายจะให้เจ้าของเงินเขาเองดีกว่าออกลูกตัวผู้ผมก็ขายได้ซื้อตัวเมียเข้าอ่ะ
อืม ครับ
นี่นี่ตัวนี้นี่ เป็นลูกงัวน้อยผมเลี้ยงต้อยมาที่เขามาต่อยให้อ่ะตัวใหญ่เลยนะหันหลังมานะตัว
อ่า อืม
ตัวข้างไอ้ตัวหัวโล้นนู่นน่ะ
อืมอืมอืม
หัวโล้นนั่นก็ขายทองแล้วนั่นน่ะ
ครับ
ตัวแดงน่ะผมขายทุกตัว ผมไม่ขายตัวนี้
<laughs> ตัวนี้ก็ดูแลตั้งแต่เด็ก
ตัวเด็กสองตัวนะผมไม่ขายน้องตัวน้องมัน
อืม
ไม่มีแม่จะกินนมอยู่เลยตัวนู้นน่ะตัวนี้เลิกแล้ว
อืม ใหญ่ดีนะดูตอนนั้น
บอกเขาใครจะซื้อมามาได้เลยขายทุกตัวถ้าพอสมดุลกันนะนะเข้าไปเข้ามา
ครับผม
เราไม่กกไม่โกงไม่ใช่พ่อค้าเลี้ยงขายขายโดยเฉพาะที่เขาไปได้มั่งแหละ
อืม
เขาซื้อไปไปขายต่อเขาไม่ได้เราก็จะซื้อไปทำไม
ใช่ครับ ใช่ แต่ก็เลี้ยงเพื่อขายเนาะ
ใจเห็น ครับ เราเห็น
ขายไม่ได้แล้วก็เลี้ยงไว้
เออแล้วก็ต้องเลี้ยงเออแล้วก็ต้องเลี้ยงขายได้แล้วก็ขาย
ออกลูกออกหลาน อย่างเขาโดนแดดเนี่ยเขาสีเขาแจ่มมากเลยนะ จัดเลยนะ
นี่กับประมาณตัวนี้หัวโล้นนี่กระท้องแล้วเนี่ย
ครับ
ผมนี่ผมก็ซื้อเข้ามาซื้อไปงวนน้อยมา
นี่ก็เล่นหัวโล้นกันแล้วเนาะ
โล้นราคาสูง หัวโล้นแดงแดงอะไรราคาแพง
อืม โล้นธรรมชาติหรือว่าโล้นโล้นอ๋อ
โล้นธรรมชาติ ตัวโน้นก็โล้นน่ะตัวเข้มๆนั่นกระท้องแล้วนะหัวโล้น
อ๋อครับ
ผมซื้อตอนหัวแพงทั้งนั้นเลย ตัวนี้ราคาตก
ไอหัวโล้นที่มันท้องอ่ะ ที่ว่าปล่อยหกหมื่นอ่ะ ท้องกับพ่อนี้แหละครับ หรือว่าท้องจากพ่อฝูงอื่น
พ่อ ท้องไอ้พ่อตัวใหญ่น่ะ
อ๋อ
ไอ้ตัวแดงเลยเมื่อกี้เนี่ยตัวนู้นน่ะ เออไปไหนบังทางนู้นเนี่ย
ตัวนี้ก็คงใหญ่นะ
ใหญ่
แต่สีเขาไม่จัดเหมือนตอนนั้น
ไอ้ตัวนี้เพิ่งได้ลูกยังไม่ออกไม่เห็นสักตัวเลยเนี่ย
อืม
เห็นตัวเดียวโน่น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 
ครับ
หัวโล้นนี่กันนะ
ครับ
แดงเข้มทุกหน่อยน้องไอ้ตัวเนี้ย
อืม
ตัวนี้ได้เพิ่งจะได้ทับใหม่ใหม่ใหม่ให้ลูกมันทั้งนั้นเลย
นี่ถ้าถ้าโครงสร้างเขาสีเขาดีนะจัดเลยนะเนี่ย
ครับตัวใหญ่เลย
เขามันใหญ่ใช่มันใหญ่
โอ้แม่ตัวนี้ใหญ่กว่านั้นสวยกว่านั้นอีกโอ้โหสง่างวยในฝูงมีตัวเดียวเนี่ยแต่มันไม่เลี้ยงลูก
เดี๋ยวไปเลี้ยงดู
ตัดสินใจปล่อยเอาไว้เอาก็ลำบากออกทีไรก็ต้องเลี้ยงนม โน่นนะลูกไอ้ตัวนู้น
ครับ
หัวหัวลูกไอ้ตัวนู้น
เปิดทุกตัว
ครับ
เปิดทุกตัว
เราชุบไม่ใช่เป็ดไก่เราจะชุบกินตัวเดียวได้
อืม
นี่มันกินได้กินไม่หมดต้องเลี้ยงต้องเลี้ยงขาย
ใช่ครับใช่ ก็ราคาตรงกันก็ปล่อยหมดเนาะ
อ่าโอเค
เอางั้นดีกว่า
อ่า
เดี๋ยวใครที่สนใจก็เดี๋ยวให้เข้ามาดูที่คอกแล้วกัน
อ่ามาคอกนี่เลย
ครับผม คอกลุงศักดิ์เนาะ คุณลุงมีเบอร์โทรติดต่อไหม จำได้ไหม
เอา เอาผมก็จำผมไม่ค่อยได้นี่มีมีเอา
มีไหม
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
อ่า
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าสอง
สองเก้าแปดหนึ่ง
สองเก้าแปดหนึ่ง ติดต่อลุงศักดิ์เนาะคอกนี้เนาะ
นั่นเราจะของตัว
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม WasanNoy ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับผม